I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We
สวัสดีครับ พบกับช่องตกปลากะป๋องนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หมายป่าตองนะครับผม ป่าตองพาราไดซ์ไตตังนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับบังหมุด แล้วก็พี่แจ็คนะครับผม ตอนแรกเราก็จะไปกันที่แหลมพรหมเทพนะครับ เห็นพี่แจ็คบอกว่า คลื่นสงบส่วนป่าตองก็เลยย้ายกันมาที่ไตตังนะครับผม เดี๋ยววันนี้มีผลงานอะไรดีๆไปฝากแล้วนะอย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ
เนี่ยตัวไหนนี่มาตกปลา
<laughs> ตัวเริ่มเท่านี้ต้มยำดีกว่าไหมครับ
มี มีจะต้ม
ตอนนี้เหร
มีแต่ต้มยำหลายหลายหลายครั้งแล้ว
อย่างแน่ตอนนี้ ย่างเฉล็บเฉล็บต้มยำพันนี้
เนื้อขาว
ผัดหมึกพริกไทยดำพันนี้อ๋อ
โอ้ว้า
นี่เกือบ2 เดือนแล้ว
นี่มีคนโบ้ตอนนั้นเอาตัวไหนนี่มาทำหมึกทำเหยื่อ
อันนั้นผมแต่ตรงกับป้านนี่
ไหนเราวัดข้อมือดิพี่ใหญ่แค่ไหนดูดิ
แค่นี้เอง
ไม่ใช่วัด
ความยาว
เอาไม่
กับข้อมือวัดความยาว
เอาข้อมือเหรอ นึกว่าวัดแค่นี้ <laughs> ประมาณแค่นี้
เกือบสองครับ
เกือบ
เกือบศอก
รวมหัวก็ศอกพอดี
ศอกหนึ่งพอดี ทำความสะอาดก่อนชำแหละนะครับ
เช็คแค่ฝีมือ
นี่ถ้าเป็นหอยนะโอ้ยค้างแล้ว
แค่นั้นประสบการณ์มาเพิ่งมาสดใหม่ๆ เดี๋ยวจะต้องตีเลย
นี่ครับหั่นเหยื่อนะฮะ
เอาแบบไหนอะยาวๆเหรอ
เดี๋ยวยาว
ยาวๆดิยาวเกินนั่นนัดช่วย
ได้พี่
นั่นนี่นัดช่วย
ยาวไปเลย
นัดนี่นัดสวยแล้วนี่ยาวเกิน
ยาวไปเลย
ยาวเกิน เชื่อกูนี่ยาวเกินให้เมียกินเนื้อบ้างนะ อ่ะอันนี้ยาว
อันไปเมีย
อันนี้ให้เมียอันนี้นะครับให้เมียนะครับ
ครับ
ส่วนนี้ <laughs> หั่นเหยื่อครับ
มัน นี่ดูนะครับ
นี่นะครับของเมียนะครับ
ดูนะครับอันนี้ของเมียนะครับ ปีกนะครับปีกเมีย
หัวเมีย
หนวดกับเมียนะครับ
นวลเมีย
ส่วนนี้ของปลานะ
ปากกิน
เมียห้ามยุ่ง
อันนี้เสียงไม่เมีย
ไอ้นี่เมีย
มันนาเมียแล้วไว้นะจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับลงไปไหนแล้วไม่รู้
เรียบร้อยนะมันอยู่ไหนนะ ตายเลยบอกว่ามันดาเมียแล้วไว้นะ วิบตายโอ้ ตามล่าอีเจ๊ก
เช็ค
บางๆนั่นนี่
เช็คซอย
ได้นี่มาทุบมา
ตุบ ถ้าไม่ตุบเดี๋ยวมันกินไม่ได้ ปลาไปไง เช็คอันนี้เลย
ของแท้
ฝนก็มานะ
ผมตกปลานะครับอันนี้ผมแยกถุงนะครับแยกเมียแยกถุง สั่งตูนู้นไว้แกก็ไม่ตักมาทีคนที่ว่าไปตกปลาทุกตัวตกหมดนะ ว่าเราสั่งแกไว้โลนึงที่บอกว่าสี่ตัวโล เอาไว้เนี่ยไปเที่ยวไว้เวลาตกปลา
3 ตัวโลนะซ้อย จริงๆ3 ตัวโล2 ตัวโลนะซ้อย ไม่ใหญ่ไม่เหนียวเกิน ไอ้นี่
อัน เลย เมียได้อีกแล้วครับเมียได้อีกแล้วนะครับ อันของเมียนี่ครับ
นี่ของเมียนะครับ
เมีย
ของเมียนะ
ไม่ของเมียของเมีย
โอ้
โอ้ยได้แกงแล้วพี่
นี่ยังได้กระเพราเลยนะ
ใช่ครับ
อย่างน้อยเมียก็ได้ปีกนะ
เมียก็ได้กินกะเพราแล้วนะครับ
มันด่าเมียเลยไว้นะ
บรรดาเมียดูไว้นะครับ
ถ้าเกิดเมียอย่างที่เมีย
ตาย
ผัวรักให้ตาย
ไอ้มุด บังมุดเลย ไม่ต้องไปตกปลาแล้วให้กูกิน
ได้เราจะเอาปัดเมียปัด
ข้องเรือปลาวะ
ไต่เป้าเช็คอยู่ก่อนนู้นไหม
มัน แต่เผาวัวแล้วนู่นไปเลย
ก็ได้นู่นนั่นเดิน ลงทางไปมันปั๊บ
เรียบร้อยโอ้โห สุดยอด
หาไม้เสียบเขา ชิ้น 3 บาท
บอกไว้ บอกไว้บอกไว้
ชิ้น3 บาทชิ้น3 บาท
สุดยอด
ครับเป็นตรงตกปลานะครับอันนี้ตรงเมียนะครับ
โอ้เต็มถุงเลยนะ ทั้งคืนนะบังเออ ตอนนี้เราก็เริ่มทยอยลงคันเบ็ดกันที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับผมแต่เราลองไปรอชมตอนกลางคืนดูนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ไปกันเด้อ ติดไหมติดไหม
ทำเลย ข้างหน้าข้างหน้า
บังหมุดจัดตัวแรกมาแล้วนะครับผม โอ้ยกำลังอัดกำลังมันแล้วครับไปชมกันต่อครับผม โดนนะครับ
มองอยู่ไหนวะเตอ
ไม่เห็นนี่
นั่นนั่นเตอ
อีกคันก็ไป
ปั๊ม
อ้อมสายอ้อมสาย บางอ้อมไปทางขวา มง
โอ้ยเท้า นี่ออมไปนี่ ออมกันฟังนู้น บ้องบ้อง ปักขาวปักขาว
อย่าแช่น้ำมัน
ไม่เผือ
น้ำดีเหรอ
น้ำดี
โอ้ย ใส่อัดเลย เฮ้ย
ดีดีไง
อมดีเลย โอ้สุดยอดเลยครับผม
ครับมาตัวได้ครับตัวได้ครับ
พามาแล้ว โอเค ตัวที่สองของบังหมุดก็มานะครับผมไปติดตามชมกันครับ
นาวาดายก มงดู
เจ็บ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 
ฮะ
เจ็บ
ไม่กลัว
งัดเลยจังหวะเนี้ยข้างหน้ามันติดหิน ปล่อยให้เปลือปล่อยมันลากไป ติดยอดกลางแล้วพี่ เอาเลยเอาเลยอัดอย่างเดียวเลย ปิด ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เนี่ยในข้างหน้านี่พี่ นี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้
ป่ายกเลย
ยกได้ยกเลยเวียงมายกมา สวย
ของเลย
เผาอีกแล้ว
พ่อผมเลย สองตัวแล้วเว้ย
นี่กินเสร็จมึงเดียว
โอ้โห สวยเลยครับ ตัวที่สองมาแล้วบอกแล้วพาวเข้ามา
เศษหมึกที่เหลือๆโอ้ใช่ไหมลูก
เรียบร้อยเลย
ดีนี่ที่ใส่ใหญ่
ใช่ มันเป็นนั่นนะพี่ มันติดยอดพอดี
ครับ
ไหนยก
ใช่เดียวกันนะเว้ย
หน่อยยกหน่อย เอาคันตั้งก่อน สุดยอดเลยครับผม จัดอีกแล้ว จัดอีกแล้วครับบังหมุดครับตัวที่ 3อีกแล้วครับบังหมุดไปชมกันครับ
นี่มัน อยู่ไหม ถ้าเบรกอีกก็ได้ ให้ถือแล้วเว้ยบอม
3ตัวแล้ว
ไม่ต้องนอนตรงนี้นะ ใจว่านะว่าวันนี้กินใจว่า มาจากไหนวะลงมา ลงขวาลง มาหลังมา ข้างหน้าข้างหน้ามีข้านะ
งัดให้ลอยงัดให้ลอย มาแล้วป้าแจ็คมาแล้ว
ข้างหน้านี่ เบี่ยงแล้วเริ่มเบี่ยงแล้ว
ไม่คนอัดหมดแล้ว
เริ่มเบี่ยงแล้วเริ่มเบี่ยงแล้ว ปลาเริ่มเบี่ยงแล้ว มง
โอ้ตัวใหญ่โอ้ โอเคได้แล้วครับ ยกขึ้นมาพี่ยกขึ้นมาลากขึ้นมา
โอ
โอ้เผาอีกแล้ว
้
ใช่ไหม เหลือกหรือเผา บ้าไปแล้วพี่
โอ้คิดเดียวเอง
เอาอีกไหม
ไซส์ใหญ่อีก
ใช้เท่ากันเลย
โอ้เดี๋ยวเสียเดียวน้องดูอยู่
ใช้เท่ากัน ไอ้แต่ไอ้นี่ติดนี้อยู่แต่ว่า ติดเนี้ยคือเกี่ยวกับโลกป่านี่นะ
บนที่ฟันแข็งพอดี
สุดยอด
เฮ้ยแพทริก
สุดยอด สุดยอดครับสุดยอดครับ
ไม่เสียเที่ยวไหมวันนี้
ไม่เสียเที่ยว
ตัวที่สี่ของเราก็มานะครับผมอัดไปเลยครับอัดอย่างเดียวอัดอัด
เฮ้ยเหลือแต่กูคนเดียวเว้ย เลยบ้องใกล้หมดแล้ว ขวาแล้วขวาแล้วเบี่ยงขวาแล้วงัดขึ้นมา หามาแล้วครับพี่น้องครับมงอีกแล้วครับพี่น้อง มองหางที่สี่ครับ มองหางที่สี่ครับ
แล้วพอพี่เนาะ
มานี่มา เดี๋ยวลงไอ้บ้องเดินถอยหลังเดินถอยหลัง
เราของเดิมเลย
บ้องเดินถอยหลัง ฉันมาทำอะไรที่นี่ บ้องลากขึ้นไป ดูครับ
โอเคนะผมเอาเลย
โอ้ยเฮ้ยตรงนั้น
เผาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยย้ายที่
อย่าที่
ตัวที่ห้าของเราก็มาอีกแล้วนะครับผมอัดอีกแล้วครับอัดอย่างเดียวครับ
เลยว่าแล้วกินล่องกลางนี่
วิ่งสวนครับ
ไม่สวนไม่สวนไม่สวน เลือก ถอยหลังถอยหลัง ระวังระวังหิน ลากขึ้นมา ระวังระวัง
เลย
โอ้ยใช้เดียวกันเลยเว้ย
เอาเหรอ อุ้ย เอาแล้วเช็ค
ป๋องเชียวหน่อยปิดไฟ ระวังระวังระวัง จับหางจับหาง ไหนครับตัวที่สองของป๋องนะครับคืนนี้
สุดยอดครับ
ติดนิดเดียวนี่
สวัสดีครับ
ในปลายพี่แจ็คนะครับ โอ้โหตามมานะครับ
เอามา
สุดยอดจริง
ไม่แห้วนะ
ตื่นมางัดตื่นมางัด
มัดไหนเรา เพื่อนได้สองหางสามหางแล้ว
<laughs> เป็นบัตรนะครับ
เมื่อคืนก็ล่อทำให้แบบไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับแต่ก็สนุกนะครับ
ยามเช้าครับผม
ต้องขอบคุณพี่แจ็คนะครับ ที่เชิญมาหมายนี้นะครับ สนุกจริง ๆ สุดยอดครับพี่แจ็คครับสุดยอดครับ
คืนเริ่มเงียบสงบแล้วครับ ผลงานเมื่อคืนนะครับ ไส้เติบๆครับ ผลงานชายฝั่งครับผม
ขอฝากผลงานชายฝั่งไว้ด้วยนะครับผม
เมื่อคืน
เจออีกครั้งหนึ่งหลังเจนะครับผมจะไปหมายไหนติดตามกันนะครับ